การสร้างคาแรคเตอร์ใน TikTok ทำได้อย่างไรมาดูกันครับ หลังจากที่เข้ามาในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ให้เรานั้น กดไปที่เอฟเฟกนะครับ จากนั้นเลือกเอฟเฟกที่ต้องการนะครับ สมมุติว่าผมต้องการเอฟเฟกนะครับสักอันนึง นะครับ อันนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือเป็นคาแรคเตอร์ต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะเปลี่ยนไปตามคาแรคเตอร์ของเอฟเฟกที่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ สร้างขึ้นมาให้เรานะครับ อันนี้ครับเรียกว่าคาแรคเตอร์พอเดาออกไหมครับว่าคาแรคเตอร์คืออะไรเนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ นะครับบวมเลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้วัยของครูก็ย้อนไปเหมือนนักเรียนแล้วใช่ไหมครับ หวังว่านักเรียนสนุกกับมันนะครับ แล้วก็เข้าใจคาแรคเตอร์ในการเลือกใช้คาแรคเตอร์ที่มีอยู่มากมายนะครับในแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยในการสร้างสรรค์สื่อนะครับ ให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนได้นะครับ หวังว่าจะสนุกกับมันนะครับ